บอกแล้วว่า
คนถ่ายอันนี้คนทำ
ค่ะ อันนี้คือหมูก็ซื้อหมูมานะคะ แล้วก็นี่จากสวนจากสวนจากสวนนะคะ เมนูก็คืออะไรนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานหมูนะคะ
ผัดเปรี้ยวหวานหมูค่ะ
โอ้ยอร่อยแล้วค่ะเพื่อนคนไทยแล้วก็อยากกินของไทยนะคะ และ Annie ก็อยู่ฝรั่งเศส ไม่ค่อยเก่งเรื่องอาหาร แต่เราถนัดกินค่ะ ก็จะ ชวนเพื่อนเข้าครัวเพื่อ กินค่ะ โอเคค่ะ แล้วไปชมการทานอาหารตอนเที่ยงนะคะ ใจจังเลย เราอยู่เหมือนเมืองไทยค่ะ โอ้ยน้ำมันกระเด็น
เฮ้ย น้ำมันจะกระเด็น
ขอใส่แว่นตาค่ะ อ่านหนังสือจนตาเนี่ย จะบอกถุงขึ้นตาบวมมากค่ะ แล้วก็ ใส่แว่นนะคะ ใส่แว่นทานอาหาร
โอ้โหเคยใส่แค่ทานอาหาร เรียบร้อยอันนี้อีกอย่างหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะเราจะมาเยี่ยมแม่เขียวบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเมนูอาหารน่ารักน่าทานมาก โอเคค่ะ
เปรี้ยวหวาน
ผัดเปรี้ยวหวานได้แล้วนะคะ ตอนนี้ใส่ผงปรุงรสลงไปกระเทียมนะคะ ทอดให้เหลืองก่อนนะคะ ใส่หมูลงไปแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ผักลงไป เดี๋ยวมาชมตอนเสร็จว่าแม่เขียวทำน่าอร่อยแค่ไหนนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานหมูค่ะ มาถึงบ้านกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาก็จะมาเข้าสู่หมวดการเรียนกันต่อนะคะ กลับมาแล้วก็จะไม่พักนะคะ แล้วก็จะเปิด ทีวีดูเรื่องการสอบขับใบขับขี่รถนะคะ Code de la route นะคะ กันต่อเลยค่ะ แล้วก็คลิปเก็บตกค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ทำคลิปที่บ้านแม่เขียวแล้วคลิปเก็บไม่หมดค่ะ ก็เลย ต่ออีกนิดนึงเรื่องทำผัดเปรี้ยวหวานค่ะ สนุกมากเลยเดี๋ยวอาทิตย์หน้านัดกันใหม่ วันศุกร์นี้ก็มีนัดเดินนะ เดินเขาค่ะ เดี๋ยวจะเอาคลิปมาให้รับชมกันทีหลังนะคะวันศุกร์นี้นะคะ โอเคค่ะ โอเควัวอาเบียงตู ขอบคุณมากๆค่ะ